ไว้นะครับ ท่านนายอำเภอแบมือให้ดูนะครับ ท่านไม่มี บัตรจับรางวัลใดๆอยู่ในมือแล้ว ท่านจะหยิบแค่หนึ่งใบนะครับ เพื่อเป็นรางวัลที่หนึ่ง อ่านะครับท่านหยิบมาแล้วครับ
ได้มาแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม และขออนุญาตประกาศ ขออนุญาตก่อนนะครับ ผมขออนุญาตประกาศรางวัล อ่าท่านนายอำเภอจะขออนุญาตประกาศรางวัลที่หนึ่งด้วยตัวเอง ท่านนายอำเภอ อ่า ขออนุญาตครับท่านนายอำเภอเดี๋ยวขออนุญาตประกาศรางวัลที่สองไปแล้วกันนะครับ และ ผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลรถเก๋งโตโยต้ายาริสนะครับ รางวัลแรกนะครับของธกส สำนักงานธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่สอง ได้แก่
ครับเป็นผู้โชคดีจากธกสสาขาบางสะพานน้อยนะครับ เป็นสุภาพสตรีนะครับ
จากสาขาอะไรแล้วครับท่าน
บางสะพานน้อยครับ
สาขาบางสะพานน้อยครับ โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ
เป็นสุภาพสตรีนะครับ สุภาพสตรีนะครับ คุณ ดรุณีภักดีเสมอครับ
คุณดารุณีภักดีเสมอครับ ยินดีด้วย ท่านเป็นผู้โชคดีนะครับ ได้รับ รถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริสจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับ และ อีกท่านหนึ่งนะครับ น้องขิมยังไม่หมดนะครับ เรายังเหลือ รางวัลที่สองนะครับ รถยนต์เก๋งโตโยต้ายาริสอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ซึ่ง ได้แก่
ครับสำหรับผู้โชคดีท่านต่อไปนะครับ อยู่ที่สาขาทับสแกครับผม ชื่อคุณต้อยชูแก้วครับ
ยินดีด้วยนะครับ คุณเต้ยชูแก้วนะครับ รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ดีใจด้วยนะครับผม และต่อไปนี้นะครับ เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งรถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวดับเบิลแคป สี่ประตูจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับ รางวัลละ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ประจำการจัดงานออมทรัพย์ทวีโชคครั้งที่สองประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสำนักงานธกสจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งท่านนายอำเภอได้เป็นผู้จับด้วยตนเอง และรายชื่อผู้โชคดีได้แก่
มาจาก สาขา เกาะยายฉิม ประจวบคีรีขันธ์ ผู้โชคดี เพศ แม่ นางสาวอมราไหมทอง
ยินดีด้วยครับ